สวัสดีครับท่านลูกค้าทุกท่านครับคลิปนี้นะครับมาพบกับอากับร้าน เก้าเก้าเจริญทรัพย์เกษตรร้านตั้งอยู่ตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมคลิปนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมนำเครื่องย่อยกิ่งอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังหาเครื่องย่อยกิ่งไม้นะครับกิ่งข้าวโพดเอยยาเนเปียหรือว่าต้นอ้อยต่างๆรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ เครื่องมอเตอร์อัดสามแรงนะครับในส่วนของเครื่องมาพร้อมกับตัวใบมีดสี่ใบมีดที่พิเศษกว่านะครับรุ่นอื่นคือในเรื่องของการปรับระดับได้ไม่ว่าจะเป็นระดับในเรื่องของการที่เราจะสับละเอียดหรือว่าจะเราจะสับหยาบตัวนี้นะครับเขามีมาให้ในส่วนของในเรื่องของการเราเวลาเรายัดในส่วนของถิ่นหรือหญ้าเนเปียต่างๆนะครับที่มันมีขนาดเยอะตัวนี้รุ่นเขาจะมีสปริงนะครับคอยปรับ ให้มันถ่างออกได้รับในส่วนของที่เราจะ ย่อยเข้าไปแล้วก็ถ้ามันจะแตกต่างจากคนอื่นคือมันจะไม่มีในในในตรงนี้นะครับความพิเศษของมันคือเราจะยัดได้เลยถ้าสมมติว่าเรายัด ไปแน่นเกินเนี่ยมันจะทำงานได้ดีถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยพอเรายัดไปปุ๊บเนี่ยถ้าเกิด ยัดไปแน่นมากๆมันจะติดเลยอย่างหนึ่งของผมนะครับก็คือในเรื่องถ้าเป็นในเรื่องของกฐินว่าเราไม่ควรที่จะใส่เยอะจนเกินไปไอ้ที่ลูกค้าบอกว่าเอ้ยยัดได้เต็มที่เลยเนี่ยหมายถึงพวกต้นข้าวโพดหญ้าเนเปียที่มันมีเขาเรียกว่ามีความนิ่มนิดนึงแต่ถ้าอย่างกฐินเนี่ย มันมีอย่าง
แข็ง
กิ่งบางกิ่งมันแข็งมันแก่นะครับเราควรที่ยัดไปแบบ
พอดีพอดี
พอดีพอดีควรที่จะแบบว่า เต็มที่อัดเต็มที่เหมือนพวกหญ้าเนเปียหรือต้นข้าวโพดต่างๆถ้าหญ้าเนเปียหรือต้นข้าวโพดต่างๆหรือว่า
อัดเต็มที่
อะไรที่เขาเรียกว่าเศษกิ่งอะไรที่มันมีความนิ่มเนี่ยสามารถยัดได้เกษตรกรนะครับในบริเวณของรอบๆร้านนิยมใช้ในรุ่นนี้มากๆหนึ่งในเรื่องของความสะดวกในเรื่องของออปชั่นที่เขาให้มาเนี่ยในเรื่องของราคาเนี่ยซึ่งถือว่าไม่แพงนี่นะครับส่วนราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทแล้วข้อดีของเขาคือหนึ่งใช้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยในเรื่องของการประหยัด ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของน้ำมันดูแลไม่ยุ่งยากเพราะวันหนึ่งเราใช้ไปนะครับใบมีดเกิดการสึกหรอสามารถเปลี่ยนใบมีดได้เลยเราก็มีในส่วนของใบมีดเอาไว้จำหน่ายมีเอาไว้สแปร์ไว้ให้ลูกค้าสำหรับท่านไหนนะครับที่สั่งซื้อกับเครื่องย่อยกิ่งไม้กับของทางร้านของเราไปอย่างด้านหลังตรงนี้จะเป็นเครื่องใหม่อย่างตัวนี้จะเป็น เป็นรุ่นเดียวกันนะครับกับด้านหลังนะครับแต่ว่าเป็นของเกษตรกร ผมนำมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันเพราะว่าหลายท่านก็จะบอกว่าเอ้ยเครื่องใหม่ลองเทสยังไงก็ดีอยู่แล้ววันนี้ผมนำเครื่องที่ลูกค้าเกษตรกรนำไปใช้งานประมาณหกเดือนเลยมาสาธิตเรื่องของการสับย่อยกิ่งให้ทุกท่านได้ชมกันว่าประสิทธิภาพของเขาเนี่ยหลังจากที่ใช้ไปหกเดือนแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างน่าใช้ไหมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ทุกท่านได้ชมกันผมจะให้ดูในเรื่องของการสับหยาบกับสับละเอียดว่าเป็นยังไงกันบ้างแตกต่างยังไงกันบ้าง
นี่เกียร์ว่างอยู่นะครับ แต่นี้เดี๋ยวจะสับละเอียดก็จะเป็น ลักษณะนี้ นะครับเดี๋ยวจะลองยัดใส่ ยัดใส่นะครับ นี่ใส่เยอะ ใส่เยอะ นี่นะครับวัวกินได้กำลังสวยเลยนะครับ ชิ้นกำลังสวยพอดีเลยวัวกินดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะสับหยาบ นี่เกียร์ว่าง อันนี้หยาบ นี่ครับสับหยาบจะเป็นอย่างนี้ หยาบหยาบ เต็มเข่ง
แล้วข้อดีของหยาบมันมันมันเป็นยังไงครับ
แล้วแต่เกษตรกรจะชอบครับบางคนก็ชอบหยาบหยาบ ปนเกินไปก็ไม่ดีมันแลจะแลเละ แต่ อันนี้หยาบหยาบ เดี๋ยวจะไปเอาละเอียดนะครับ เดี๋ยวจะโม้ละเอียดให้ดูว่า เป็นยังไง เดี๋ยวใส่เกียร์ก่อน นี่นะครับสับละเอียด เป็นลักษณะนี้ นี่ละเอียด กำลังสวยมากเลยกำลังดีเลย ต่อไปผมจะลองทดลองสับกระถิน
อันนี้จะเป็นการสับกระถินนะครับ
หยุดก่อน
ลองดูว่า ให้พอดีนะครับ ไม่ควรยัดจน เยอะเกินไปนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างหญ้าอะไรพวกนี้นะครับยัดได้นะครับไม่มีปัญหา นี้เป็น กระถินนะครับ
สิ่งก็ละเอียด
อืม กระถิน
จะได้
จบไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิตประสิทธิภาพเครื่องสับย่อยรุ่น พี ซี ที เป็นสินค้าที่ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับ ทนทานใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท โปรโมชั่นผมเปิดตัวสำหรับเครื่องสับย่อยกิ่งรุ่นนี้นะครับ ผมแถมให้ฟรีไปเลยใบมีดนะครับ เครื่องสับย่อยเนี่ยให้ฟรีไปเลยหนึ่งชุดทันทีนะครับ แถมให้ฟรีไปเลยหนึ่งชุดทันทีนะครับ ลูกค้า โปรโมชั่นนี้นะครับ ถึงสิ้นเดือนมกราคมปี สองห้าหกสี่ นี้เท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ รีบติดต่อสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนี้นะครับ ผมให้เฉพาะเปิดตัวเท่านั้นนะครับ หมดเขตแล้ว หมดแล้วหมดเลย
คลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ